สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูโอ๊ตนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้คุณครูจะมาพูดถึงเรื่องการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตในสภาพแวดล้อมต่างๆ การที่สิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆ นั้น ก็เพื่อให้มันสามารถที่จะเอาตัวรอดอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นๆได้ มาดูตัวอย่างกันนะครับ การปรับตัวเนี่ยในเรื่องของรูปร่างลักษณะเนี่ย คุณครูจะยกตัวอย่างอย่างแรกก็คือตั๊กแตนใบไม้ นักเรียนจะเห็นได้ว่าตั๊กแตนใบไม้เนี่ยมีลักษณะสีเขียว สาเหตุที่มันมีสีเขียวเนี่ยมันเป็นการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับใบไม้ เพื่อมันที่จะสามารถ หลบศัตรูหรือใช้ ล่อแมลงอื่นนะครับ เพื่อหาอาหารล่าเหยื่อนั่นเองนะครับ อันที่สองตั๊กแตนกิ่งไม้ นักเรียนจะเห็นได้ชัดเลยว่า ถ้านักเรียนไม่ได้สังเกตดีๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ กิ่งไม้ทั่วไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เกาะอยู่เนี่ยคือแมลง สาเหตุที่มันปรับตัวเนี่ยก็เพื่อที่มันจะ ใช้หลบศัตรูแล้วก็ใช้สำหรับล่าเหยื่อได้ด้วยนะครับเนี่ยดูในลำต้นลำตัวมันเนี่ยเหมือนกับต้นไม้เลยนะครับ ดูคล้ายกิ่งไม้เลยนะครับ อันต่อไปผีเสื้อ นักเรียนเห็นผีเสื้อไหมครับผีเสื้อตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ ผีเสื้อเนี่ยก็มีหลายสี มันก็มีการปรับตัวเพื่อที่จะให้มันเนี่ยสามารถเนี่ย สามารถ ดำรงอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นๆได้ เพื่อที่จะหลบ ผู้ล่าเหยื่อ ให้มันเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับ อันต่อไปนะครับ การปรับตัวของสัตว์น้ำสัตว์น้ำเนี่ยการปรับตัวของสัตว์น้ำเนี่ยนักเรียนก็รู้จักสัตว์น้ำอยู่แล้ว สัตว์น้ำเนี่ย ก็ได้แก่พวก กุ้งหอยปูปลา สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำ พวกนี้เนี่ยจะมีลักษณะตัวเนี่ย ที่เรียวยาว แล้วก็ตรงหางของมันจะมีครีบนะครับเพื่อช่วยในการว่ายน้ำ และสิ่งที่สำคัญเลยที่มันแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตบนบกก็คือ สัตว์น้ำเนี่ย มันจะใช้เหงือกในการหายใจ แต่เราเนี่ยเป็นสัตว์บกเนี่ยเราใช้จมูกในการหายใจ ฉะนั้นเนี่ย สัตว์บกที่ลงไปอยู่ในน้ำเนี่ย ในรูปเนี่ยเป็นแมวน้ำมันไปอยู่ในน้ำเนี่ยมันไม่มีเหงือกแล้วมันหายใจยังไงมันก็ใช้วิธีการกั้นลมหายใจ มันก็สามารถอยู่ในน้ำได้นะครับ แต่สัตว์น้ำทั่วไปเนี่ยจะต้องมีเหงือกนะครับช่วยในการหายใจนะครับช่วยในการหายใจ ออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะต้องใช้ เหงือกเนี่ยเป็นอวัยวะในการ หายใจในน้ำได้นะครับอันนี้ก็เป็นการปรับตัวของสัตว์น้ำและสัตว์น้ำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีครีบเห็นไหมจะมีครีบหางครีบข้างนะครับ และลำตัวจะเรียวนะเพื่อช่วยในการเคลื่อนไหวในน้ำนะครับมันจะทำให้ ปลาหรือสัตว์น้ำเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวในน้ำได้อย่างอิสระนะครับ อันต่อไปก็คือ การปรับตัวลักษณะของการปกคลุมร่างกาย นักเรียนจะเห็นได้ว่าเนี่ยในรูปเนี่ยเป็นรูปของหมีขั้วโลก หมีขั้วโลกเนี่ยอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มีความ หนาวเย็นสูง มีน้ำแข็งเป็นธารน้ำแข็งฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าร่างกายมันเนี่ยไม่มีขนเนี่ยช่วยในการปกคลุมเนี่ย มันก็จะหนาวเย็นแล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ หมีขั้วโลกเนี่ยมีการปรับตัวมีขนหนามีไขมันนะใต้ผิวหนังเพื่อที่จะให้ทนต่อสภาพแวดล้อม ที่หนาวเย็นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการปรับตัวของหมีขั้วโลก อันต่อไปก็คือเป็นการปรับตัวในลักษณะอื่นๆคุณครูต้องขอพูดก่อนว่าการปรับตัวลักษณะอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นเก้งกวางเนี่ยมันมีขา ที่แข็งแรงเนี่ยมันจะช่วยให้มันเนี่ยสามารถวิ่งได้ไว เอาไว้หลบพวกเสือที่วิ่งไวๆนะครับเก้งกวาง แต่ถ้าเกิดว่า ล่าเป็นฝูงเนี่ยก็อาจจะไม่รอดนะครับ ยีราฟเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ายีราฟเนี่ยมีคอยาวเลยมีขายาวสูง ยีราฟเนี่ย มีคอยาวและขายาวเนี่ยสูงๆเนี่ยเพื่อที่ช่วยในการ กินใบไม้ตามยอดไม้ได้นะครับเพราะว่ายอดไม้เนี่ย ในแถบแอฟริกาเนี่ยมันจะอยู่สูง เวลายีราฟเนี่ยจะกินเนี่ยมันก็ยีราฟมันมีคอยาวมันก็สามารถกินได้โดยง่ายนะครับ สิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกก็มีการปรับตัวอย่างเช่นแมงป่องเนี่ยและงูเนี่ย ก็มีพิษในการป้องกันตัวของมันเองนะครับเป็นการปรับตัวเสือสิงโตมีฟันที่คมแข็งแรงนะครับเพื่อใช้กินเหยื่อนะครับกัดกินเหยื่อ นกแมลงค้างคาวเนี่ยมันก็จะมีโครงสร้างที่เป็นปีกนะครับ น้ำหนักเบานะครับช่วยในการบินได้เร็วนะครับอันนี้คือเป็นการปรับตัว ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการปรับตัวของพืชนะครับ ในการปรับตัวของพืชเนี่ย นักเรียนจะเห็นได้ว่าเนี่ยรูปแรกก่อนเลยนะรูปแรก กระบองเพชร กระบองเพชรเนี่ยเป็นพืชที่อาศัยอยู่ในแถบทะเลทรายนะครับ กระบองเพชรเนี่ยนักเรียนเห็นไหมว่ามันไม่มีใบไม้ แต่มันมีหนาม นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสันนิษฐานว่า หนามของมันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นใบไม้มาก่อนแต่ตะบองเพชรเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่เป็น แห้งแล้ง จึงมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของมัน จากใบเนี่ยกลายเป็นหนาม และทำให้มีลำต้นเนี่ยที่หนาเพื่อ ให้สามารถเก็บน้ำได้เยอะและผิวของมันเนี่ยนะครับ ถูกเคลือบไปด้วยขี้ผึ้งนะครับเพื่อช่วยในการลดการคายน้ำนะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะเกี่ยวกับกระบองเพชรนะครับ ต่อไปก็คือ ผักตบชวา ผักตบชวาเนี่ยเป็นพืชที่อาศัยอยู่ในน้ำ ผักตบชวาเนี่ย สามารถลอยน้ำได้ นะครับ สาเหตุที่ลอยน้ำได้เนี่ยเพราะว่าลำต้นมันเนี่ย ตรงลำต้นมันเนี่ย มีโพรงเป็นโพรงอากาศจึงสามารถทำให้มันลอยน้ำได้ เป็นการปรับตัวนะครับทำให้ต้นมันมีโพรงอากาศข้างในมันก็ลอยน้ำได้เพราะว่ามันเบา นะครับ อันต่อไปโกงกางนะครับ โกงกางเนี่ยเป็นพืชที่อาศัยอยู่บริเวณชายทะเลนะครับโกงกางเนี่ยจะมีรากสูงนะครับรากสูง สาเหตุที่มีรากสูงเนี่ยเพื่อป้องกันน้ำทะเลเนี่ยเวลาพัดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ต้นโกงกางเนี่ยล้ม โกงกางจึงจำเป็นต้องมีการปรับให้ มีรากที่แข็งแรงแล้วก็สูงเพื่อกันการพัด ของน้ำทะเลหรือคลื่นทะเล ครับนี่ก็เป็นการปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดของต้นโกงกางนะครับ ทีนี้ คำถามทบทวนความรู้นะครับ ก็ จากเนื้อหาที่เรียนนะครับถ้านักเรียนจะอยากจะเพิ่มเติมความรู้นะครับนักเรียนก็สามารถศึกษาได้จากหนังสือเรียนนะครับหน้าที่6จนถึงหน้าที่14นะครับก็จะมีอธิบายถึงเรื่องของการปรับตัวโครงสร้างของพืชและสัตว์นะครับเป็นการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์ ว่าปรับตัวอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่ง คำถามทบทวนความรู้เนี่ยคุณครูก็มีด้วยกันทั้งหมด5ข้อนะครับก็ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับให้เรียบร้อย
ช่องครูโอ๊ตอ้วนซ่านะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสาระดีๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์แล้วกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ